วันนี้เราก็เดินทางต่อนะก็โอเคนะครับ
ตายแกตายใจแล้ว
ลงรถเสร็จไม่ต้องไปนะ นะครับอืม ไม่ต้องไปนะครับ ครับ
ไปที่ไหนเนาะถามได้เนาะจอดรถอะไรอ่ะ
ไป <coughs> ไปรอเพื่อนข้างหน้าครับ
รับเหรอ เพื่อนเอารถยนต์มาใช่ไหม
ครับ
ต้องวิ่งไปเลยฝั่งโน้นแล้วข้างหน้าเรื่องข้างหลัง ด้านหน้าที่จุดรับญาตินะ
ครับ
ไปลงส่งให้มา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ด้านหน้าเลยหน้านี่ด้านหลัง
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเองครับ
ครับ เดินได้แต่ไปโน่นกิโลเลย
นะ ก็ไม่ต้องเอานะครับไม่ต้องไปนั่งนะ เวลาเขามาเรียกก็อย่าไปนะครับไม่ต้องไป นะครับไม่ว่าจะเป็นวินเถื่อนวินอะไรก็แล้วแต่นะครับ เจวันดูเจวันเจวัน ดูเจวันเจวันเจวัน เจวัน เจวัน เจวันครับ เจวัน <laughs> ไปสายลา <laughs> ไปสาย ว่า
เดี๋ยว
อันนี้อันนี้ต้องรอเจวันนะครับ ถ้าไม่รอเจวันนี่
จีบหญิงนี่โอ้โห
จีบหรือเขาจะหลอกเอา บกล้า เข้าใกล้ข่อยเด้ถือกล่อง
เออ
บกล้าเลย
ว่าไปเราก็คุยเป็นสั่นแหล้ว
มารอต่อแถวรถแท็กซี่นะครับ
ฉันที เธอไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักแล้วไม่ทิ้งฉันไว้
ต้องมาต่อมิเตอร์อย่างเดียวนะครับอย่าไปขึ้นกับคนที่เขาเรียกนะ ไม่ว่าจะเป็นวินหรือว่าใครก็ตามเรียกอย่าไปนะครับถ้าจะขึ้นมาขึ้นมิเตอร์นะครับมีจุดรับส่งมีจุดขึ้นอยู่
ประตูสามร้อยห้าสิบถึงยะลาครับ
ฉันที ถ้าดาวบนฟ้ายังมี ช่วยพาให้เจอสักที ได้ไหม
ไอ้ที่ยืนเรียกอยู่ข้างเรียกข้างนอกอย่าไปขึ้นนะครับ แล้วเราก็มาถึงสายใต้แล้วนะพี่น้อง นี่ ลงรถแท็กซี่เมื่อกี้ อ่ะเวลาเรามาถึงสายใต้นะครับมันก็จะว้าเหวและก็ว่างเปล่านะ แต่ดีวันนี้มีเจวันมาด้วยนะครับ
เจวัน ว่าจะ
ไม่เป็นไร
ผมว่า
ละ
ผมว่าจะพาไอ้สิงห์ขึ้นรถตู้สามร้อยห้าสิบถึงยะลาอยู่
นะก็มาถึงสายใต้อย่างปลอดภัยนะครับอย่างที่บอกอย่างที่เห็นนะครับการที่เขามาเรียกขึ้นรถเราอย่าไปขึ้นสุ่มสี่สุ่มห้านะครับอย่าขึ้นเด็ดขาดนะครับวินผีรถตู้เถื่อนนะหรือว่าแท็กซี่เถื่อนต่างๆนะครับเหมาเช่าเราโดนเอาเปรียบได้ง่ายๆนะครับก็อย่างที่ผมถ่ายทอดลงไปนะครับอย่าไปเชื่อง่ายๆนะการที่จะไปขึ้นนะเราต้องไปขึ้นรถที่มันมีมิเตอร์อย่างเดียว นะ ก็ตามภาพตามคลิปเลยนะครับอย่าไปขึ้นเด็ดขาดเราโดนเอาเปรียบได้ง่ายๆนะครับโดยเฉพาะคนอีสาน นะ นี่ก็เกือบแล้วนะเกือบไปแล้ว นะ <laughs> ผมก็ยืนยืนดูอยู่ห่างๆอยู่นะ นี่เกือบไปแล้วนะคนนี้
เฮ้ย สาวสวยด้วยนะมาชวนขึ้นรถนะเจ้าไอ้สิง
สวยยังพุ่งไอ้ปุงปง พุ่งอ้วนจนหว่า นี่ชีวิตทหารบกนะครับเห็นไหม แล้วผมจะพามาดูชีวิตทหารเรือนะครับ เห็นไหมครับทหารเรือ แล้วผมจะพามาดูชีวิตทหารพรานนะครับ นี่ อู้สบายดีเนาะ
แห้งเนาะรับเลย
นั่นทหาร บก
เบิ้ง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 ยุ่งนี่เบิ้ง
เอ้ยทหารเรือ ทหารพราน ทหารบก นะครับ
จะเบิ้งยุ่งเนี่ย
อันนี้เปผมนะครับทหารพรานนะครับ เห็นไหมไปไหนมาไหนนี่ไม่เคยขาดนะครับ <laughs> ก็นี่แหละครับก็มาคำคันเฮฮากันนะหลังจากที่เรามาถึงสายใต้นะ นี่เปลผม อยู่ไหนไม่เคยขาดเปล นี่แหละนะครับบทบาทของทหารพรานนะครับชีวิตจริงๆค่ำไหนนอนนั่นนะครับค่ำที่ไหนก็ผูกเปลนอนที่นั่นนะครับเปลไม่เคยขาดนะไม่ว่าจะไปตามป่าตามเขาหรือว่าเดินทางใกล้หรือว่าเดินทางไกลนะครับเปลนี่จะติดกระเป๋าทุกคนนะครับ มันเป็นการที่ง่ายต่อการดำรงชีพนะครับหรือว่าเอาตัวรอดนะครับในการผจญภัยในการเดินทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขี้เกียจลับๆ
คือบังโทรหาอย่าง
โมโหน้ำแล้ว แต่เดี๋ยวก็บอกว่าหิวคงหิวข้าวเดี๋ยวให้ผมไปหาซื้อให้อีก เดี๋ยวบอกว่าปวดหัวเดินเดินไม่ได้เจ็บขา เห็นไหม บึงไว้
มองข้าม
วันนี้ก็จะพาเจวันไปกินข้าวนะพี่น้องอยู่สายใต้นะ
โปรดเถิดจัน
วันนี้ก็น่าจะได้เดินทั้งวันแหละแถวๆนี้
ช่วยพาให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเท
ของฝากจาก
จงเปิดเห็นไหมครับผมสามารถ บอกประตูให้มันเปิดได้ดูดิจงเปิดอ่าเห็นไหมครับ
แค่เท่านั้น
บอกคนเฒ่าน่ะจงหยุดไป
จงหยุดบ่
พร้อมมอบใจ
ไปเราก็จะเดินไปหาที่กินข้าวนะครับ เอาปิดหมดแล้ว เราลงมาข้างล่างข้างล่างร้านกับข้าวปิดหมด เมื่อปิดหมดเราจะขึ้นไปข้างบน
ประตูอยู่พี่ เกือบแล้วมึง
วันนี้จะพาพี่น้องดูทัวร์แถวแถวสายใต้นะครับห้างสรรพสินค้าห้างขายตั๋วหรือว่าที่จอดรถนะครับ เยวัน เจ้าย่างตามหลังข่อยเดี๋ยวสิหลง อ่ะตอนนี้เรามาเดินห้างสรรพสินค้าอยู่ชั้นสองนะครับเป็นชั้นขายตั๋วนะครับขายตั๋วทัวร์ลงภาคใต้ นะกระจายลงพื้นที่ภาคใต้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูข้างบนนะครับร้านอาหารข้างบนนะจะเป็นร้านพระนะครับแต่ว่าตรงนี้จะเป็นที่ขายตั๋วของสำหรับบขสหรือว่าบริษัทขนส่งต่างๆนะครับกระจายลงพื้นที่ภาคใต้นะ เราก็มาถึงที่ จำหน่ายจองตั๋วซื้อตั๋วนะครับ ก็จะมี หลายบริษัทเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาหาดูตั๋วกันนะครับ เรา จะขึ้นไปรับประทานอาหารก่อน ไปกินข้าวกันเนาะ เดี๋ยวเราไป ห้องอาหารก่อนข้างบน อ้าว บันไดเลื่อนระบบเดิน ระบบ พังซะแล้ว เราจะขึ้นไปชั้นสามนะครับชั้นสามเป็นชั้น อ่า อาหารห้องอาหารอยู่ฝั่งนี้ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นร้านพระเครื่อง นะทั่วไปเต็ม เยอะแยะเลย เราก็จะให้ดู ตรงนี้เป็นชั้นสามชั้นที่เขามา อ่า เลือก พระเครื่องนะครับเช่าบูชาสักการะนะครับตลิ่งชันนะสายใต้นั่นเองนะครับเยอะ อันนี้ก็เราจะไปห้องอาหารนะครับ อันนี้คือศูนย์อาหารนะ ศูนย์อาหารเรา กับข้าวเรา อืม
โอ้ได้ ตอนตีสี่ก็กินไปแล้วเทื่อหนึ่งมากินอีกวันนี้ โอ้หนอเจ้าหนอ
หิวเนาะ
โอ้ย ทางเขา
ดูกินเยอะชิบหายเลย กินข้าวหมดไปจานหนึ่งไม่พอ ต้มเลือดหมูไม่พอไปสั่งก๋วยเตี๋ยวมากินอีก โอ้โคตรเหนียงเลี้ยงโอ้เลี้ยงอย่างให้ได้กินไรเนี่ยเนี่ย
หิวหิว
โอ้หิวโพดหิวโพดเว้ย กินสามอย่างคนเดียวพี่น้อง
กับสตีเฟนน่ะนะ แต่ตีสี่คน
โพดโพ นี่ผมกินจานเดียวนี่ยังไม่หมดเลยนี่ เหลือแต่กระดูกแต่ว่า ดูเขากินสามอย่างเลย ดู เว้ย ขอย้อนเด้อบ่มีคนเอาเนาะ มีคนเอาเรียงอย่างแห้ง
กับข้าวก็อร่อย มากครับ มาได้ชั้นสอง มอแมน
ชั้นสาม
ชั้นสาม
เออ
ข้าวก็อร่อยแท้
รับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็ยังไม่ซื้อตั๋วเราก็จะไปผูกเปล นะผูกเปลนอนพักก่อนสักงีบนะเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาตากแอร์อีก นะเพราะว่าเราอยู่ในป่าในเขาบ่อยเกินนะครับ
อยากนอนอย่างเดียว
ก็ คล้ายๆว่าอยู่ห้องแอร์ไม่ได้อะง่วงนะอยู่ห้องแอร์ไม่ได้กลัวเป็นไข้ไม่สบายนะครับก็ต้องไปตากบรรยากาศธรรมชาติดีกว่านะครับ อ่าเส้นทางเราก็อีกยาวไกลนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตผูกเปลพักผ่อนอีกเหมือนเดิมนะกับเจวันเหมือนเดิม อ่ะนะครับก็หลังจากที่เราเดินทางมาทั้งคืนนะครับวันนี้ก็มาถึงนะจุดบริการรถขนส่งกระจายลงภาคใต้นะครับกับพี่วันเหมือนเดิมนะครับการผจญภัยในการเดินทาง สองพัน กิโลนะครับก็ยังอีกยาวไกลนะครับก็โอเคนะครับก็อ่าไม่ได้บอกนะครับว่าจะไปถึงภาคใต้เวลาไหนนะครับไม่ได้บอกว่าจะนั่งรถขบวนไหนนะครับเพราะว่ามันก็เป็นความลับสักนิดหน่อยนะครับเอาถือว่านะครับก็ถ่ายทอดให้ดูนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับ การเดินทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่ลงถึงหมอชิดนะครับผมก็จะได้ตักเตือนเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวคนมาเรียกขึ้นรถอะไรบ้างนะครับให้ไปขึ้นรถที่ไหนนะครับก็อธิบายให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะครับส่วนมาก เราก็จะโดนเอาเปรียบนะถ้าเราไม่รู้นะครับพอมาถึงสายใต้นะครับเราก็จะ รู้นะครับว่าว่าอันไหนเป็นสิ่งไหนนะครับชั้นไหนหรือว่าไปตรงไหนซื้อตั๋วยังไงนะครับสิ่ง ที่เราเดินไปนะครับแล้วก็ทำคลิปให้ดูนะครับว่ารับประทานข้าวตรงไหนนะครับก็จะบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับบางทีบางครั้งมันก็ไม่เหมือนกันนะครับหมอชิดกับสายใต้ไม่เหมือนกันเลยนะครับ หมอชิดนี่จะมีคนมาเรียก ให้เราไปขึ้นรถเถื่อนเยอะแยะ นะครับมากมายนะครับคนอีสานจะชอบโดนเอาเปรียบ นะครับ ถ้าเราไม่รู้นะว่าการที่เขามาเรียกไปนั้นอาจจะค่าใช้จ่ายมันก็จะแพง นะครับมาถึงสายใต้นี่จะไม่มีคนเรียกนะครับอาหารก็อร่อยนะครับภาคสายใต้ นะครับ หมอชิดนี่อาหารไม่อร่อยนะครับพูดตรงๆนะครับผมเดินทางมาสิบกว่าปีแล้วนะก็มารับประทานอาหารอยู่สายใต้ กับหมอชิดนี่แตกต่างกันเลยนะครับสายใต้นี่เป็นอาหารที่อร่อยนะครับแล้วก็ ยิ่งเป็นครัวคุณสาหร่ายนะครับอาหารก็อร่อย นะครับแต่ว่าหมอชิด ไม่อร่อยนะครับจนไปถึง จอดอยู่ที่แถวแถวโคราชก็ไม่อร่อยนะครับพูดตรงๆนะครับผมเป็นคนอีสานด้วยนะพูดตรงๆว่าไม่อร่อยนะครับก็ปรับปรุงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับแถวหมอชิดไม่อร่อยเลยนะครับเหมือนน้ำล้างจานก็ว่าได้นะครับแต่มาถึงสายใต้นี่อร่อยนะครับก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็จะรอรถต่อไปนะครับก็ไม่ได้บอกว่าจะถึงวันไหนเวลาไหนนะครับอันนี้ก็ เดินทางมาเกือบเกือบครึ่งทางแล้วแหละนะครับก็ไม่รู้ว่าจะไปยังไงนะครับก็เอาเป็นว่านะครับขออนุญาตนะครับเล่าเรื่องราวนะครับเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการเดินทางนะครับกับพี่วันสองคนนะครับกลับไปปฏิบัติหน้าที่ต่อนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันนะวันที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วกันนะครับขออนุญาตนะไม่ทำคลิปดีกว่านะครับการเดินทางลงภาคใต้มันก็อันตรายนะครับก็สิ้นสุดอยู่สายใต้นี่แหละทำคลิปนะก็โอเคขอบคุณมากที่รับฟังแล้วก็รับชมนะครับนะในการเดินทางของผมนะครับ ก็เรื่องราวการเดินทางยังไม่สิ้นสุดนะครับก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับเอาไว้ให้ถึงกองร้อยหรือว่ากับอยู่กับเด็กๆสี่ขาแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยทำคลิปออกมาอีกทีนึงนะครับค่อยว่ากันใหม่นะครับโอเคขอบคุณที่รับฟังรับชม จนจบนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับความเจริญตลอดไปนะครับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่โอเคสวัสดีครับ
สองชุดเออเอามาให้